โอเคเดี๋ยวผมจะมีแนะนำให้ทุกท่านรู้สึกผ่อนคลายกับหนึ่งบทเพลงด้วยบทเพลงที่ว่า bye bye ช้างน้ำ นะครับ ร้องเพลงให้ฟังก่อนแล้วค่อยทำท่าประกอบนะคะช่วยกันร้องเพลงฟังเพลงก่อนนะครับปรบมือไปด้วยกัน bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกล ไปล่อไอเคไปล่อไอเคพายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ ทีนี้เดี๋ยวใส่ท่า คุณลุงปองร้อง
โอเคได้
ถ้าเกิดว่า bye bye ช้างน้ำ
Bye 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 ฮิปโป ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเล ตอนเย็นเล่นน้ำทะเล แต่งตัวไปเดินทางไกลแต่งตัวไปเดินทางไกล ไปล่อไอเค ไปล่อไอเค พายเรือตั้งเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ
เดี๋ยวนะครับให้ทุกท่านสนุกเดี๋ยวให้วิทยากรเราทำพร้อมกันก่อนนะ เดี๋ยวผมร้องเพลง
Bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป ตอนเย็นกินไข่พะโล้ตอนเย็นกินไข่พะโล้ ตอนเล่นน้ำทะเล แต่งตัวเดินทางไกล แต่งตัวเดินทางไกล ไปลอยเค ไปลอยเค พายเรือตั้งเกพายเรือตั้งเกให้สุขใจให้สุขใจ ได้ไหมคะยืนขึ้นค่ะ เรามาเป็นช้างน้ำและฮิปโปกันค่ะ
พร้อมกัน1 2 3 bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเลแต่งตัวเดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอยเคไปลอยเคพายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจ bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโป bye bye ช้างน้ำ bye bye ฮิปโปตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเช้ากินไข่พะโล้ตอนเย็นเล่นน้ำทะเลตอนเย็นเล่นน้ำทะเล เดินทางไกลแต่งตัวเดินทางไกลไปลอยเค พายเรือตังเกพายเรือตังเกฮาเฮสุขใจฮาเฮสุขใจเอาปรบมือ คุณครูขา
ฟังเสียงหายใจฉันด้วย
คุณครูบอกว่า อายุ47 47ทีนี้นะครับ เดี๋ยวให้เราผ่อนคลายจาก กิจกรรม ให้เรารู้สึกว่าจากจังหวะช่วงที่เร็วใช่ไหมครับเราจะมาเริ่มเป็นดอกช้า ไม่ทราบว่าที่บ้านของเราเนี่ยเรียกว่าดอก ลั่นทม ที่บ้านครูสมปองเรียกว่าดอกอะไรคะ
ที่บ้านกรุงเทพค่ะเรียกดอกลีลาวดี
ดอกลีลาวดี ค่ะแล้วบ้านคุณครูหนึ่งล่ะคะเรียกดอกอะไรคะ
ลั่นทม
ดอกอะไรคะ
ลั่นทมลั่นทม
เหมือนกันค่ะในเมืองเหมือนกันค่ะในเมืองบ้านเดียวกับอาจารย์ค่ะ
สรุปว่าผมอยู่บ้านนอกอยู่คนเดียว
ลีลาวดี บ้านนอก
อยู่ดอนมะสัง <laughs> ที่บ้านผมเนี่ยยังเรียกว่าดอกลั่นทมอยู่นะ
ก่อนมาสั่งเรียกอะไร โอเคค่ะ
เพลงมันมีอยู่ว่าโอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉันเคยเด็ดดมแล้วฉันเคยเด็ดเล่น
เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
เด็ดเช้าเด็ดเย็น ฉันเคยเด็ดเล่นเด็ด
มาทำดอกกันก่อนดีไหมคะ
ทำดอก
เพราะว่าบางคนดอกตูมบางคนดอกบาน ฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ด
เด็ดดมมาฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้า เด็ดเย็น
ดูท่าด้วยนะคะดูท่าด้วยนะคะดูท่าด้วย
ฉันเคย เล่นเด็ดดมเด็ดดมต้องทำท่าให้เหมือนด้วยนะคะ
ท่านี้นะคะดูดอก
ดูดอกลั่นทมด้วย
ลั่นทมดอกมะสังค่ะ
นะ
ไม่ใช่หนุมาน
ชอบไหมคะ เดี๋ยวดูดอกลั่นทมเอาทุกคนทำดอกลั่นทมโอ้เจ้าดอกลั่นทม
ลั่นทมมาฉันเคยเด็ดดมมาฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
ดมแล้วฉัน ดม ทำได้ไหม ใครทำดอกลั่นทมสวยบ้าง
ทำไม่ได้กับอีตรงบินนี่แหละ
เราจะมาดูกันนะมาดูกันถ้าเกิดเรายืนธรรมดาใช่ไหมเราก็รู้สึกว่ามันไม่สนุกใช่ไหมครับ
ท่าต้องเยอะค่ะ
ต้องท่าเยอะค่ะ
ท่าต้องเยอะค่ะ
เดี๋ยวผมจะร้องนะครับแล้วเดี๋ยวให้ท่าน ปลัดแล้วก็ท่านนายกแล้วก็ท่านผอ.คอยดูนะครับว่า
ปอ ปอ
ดอกลั่นทมจาก
ดอกไหนสวยที่สุด
ตำบลไหนสวยนะครับ เดี๋ยวผมว่ามัน
มีรางวัลไหมคะมีรางวัลไหมคะต้องถามท่านนายกก่อน
เดี๋ยวขยับทางนี้หน่อยนะคะครูเนตรครูแมมนะคะขยับมาเลยคะโอเคตรงนี้แน่นไหมแน่นไหมเดี๋ยวพอออกท่าโอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉันเคยเด็ดดมเดี๋ยวมันออกไม่ได้นะ ได้ไหมขยับมาอีกขยับมาอีก ให้เป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องให้ฟังทำ3 ครั้งนะจนกว่าเพลงผมจะหยุด นะครับพร้อมกัน1 2 3โอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉัน
โอ้เจ้าหลอกลั่นทมมาฉันเคยเด็ดดมมาฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
โอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉันเคยเด็ดดมแล้วฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉันเคยเด็ดดมแล้วฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเอาปรบมือให้เราหน่อย คุณครูคะ
เหนื่อยไหม
ท่าเนี้ยผมเห็นแล้วว่าทุกคนนั้นสามารถทำได้นะ ทีนี้ผมเองเนี่ยก็คืออยู่ทางด้านสุขภาพต้องการที่ให้เรานั้นมีความจำที่ดี บริหารสมองใช่ไหมครับ ปกติแล้วถ้าเกิดดอกลั่นทมเราเป็นยังไงโอ้เจ้าดอกลั่นทม ถ้าเกิดดมธรรมดาดมยังไงคะฉันเคยเด็ดดม เด็ดดมมาที่จมูกใช่ไหมทีนี้ก็เปลี่ยนใหม่คุณสมปองคะโอ้เจ้าดอกลั่นทมแล้วฉันเคยเด็ดดมแล้วฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า ปกติเช้ามันอยู่ข้างบนใช่ไหม กลับกันพร้อมกัน1 2 3โอ้เจ้าดอก
ลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมโอ้เจ้าดอกลั่นทม
ฉันเคย
เด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเคยเด็ดดม
ฉันเคยเด็ด
ดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดม
เป็นลมแล้ว <laughs> นะโอเคเอาปรบมือให้เราหน่อย มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน
มากลางคืน
เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวัน
เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน
ลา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 
ลาลาลาอ้าว
คุณครูคะ
จ๋างงงง
อธิบายนิดนึงงงค่ะงงงงงงอยู่
อันนี้คือร้องให้ฟังให้ทุกท่านคลายเครียด ทีนี้พรุ่งนี้ผมทราบว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลนวสังเนี่ยมีการนัดด้วยใช่ไหม นัดกันเวลาเท่าไหร่คะ6 โมงเย็นนะกำหนดการเดี๋ยวเขาถามกัน ผมก็เลยได้ยินจากที่ว่ามีการนัดมาเนี่ยเลยมาแต่งเพลงเขาบอกว่า ถ้ามา
กลางวันสายด้วย
ทำท่ากลางวันให้ดูหน่อย มากลางวัน
กลางวันชี้ไปข้างล่างค่ะ
ทางนี้สายหน่อยค่ะสายมากลางวัน คุณสมปอง
มากลางวัน
กลางวันชี้ข้างล่าง
มากลางวัน
เธอนัดให้มากลางคืน
กลางคืนข้างบน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน
มากลางวัน เธอนัดให้มากลางคืน มากลางคืน เธอนัดให้มากลางวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 เอ้ามากลางวันเธอนัดให้มากลางคืนมากลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน
มากลางวันเธอ
นัดให้มากลางคืน
มากลางคืน
เธอนัดให้มากลางวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 
กลางวัน
เธอนัดให้มากลางคืน
มากลางคืน
เธอนัดให้มากลางวัน มากลางวันเธอนัดให้มากลางคืนมากลางคืนเธอนัดให้มากลางวัน ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  โอเคค่ะ พอแล้วค่ะพอรู้สึกว่า เจ้าหน้าที่ของเราดอนมะสังหอบแล้วค่ะ งานนี้ต้องรบกวนท่านผอ.แล้วละมั้งคะ
พี่พึ่งไหวไหมคะ มันง่ายเกิน เดี๋ยวจัดให้พี่พึ่งอีกสักดอกได้ไหม เอาใครอยากจะดูพี่พึ่งเต้นท่าโรตีปรบมือ พี่พึ่งคะ ในนามตัวแทนของอบต.ดอนมะสัง อ้าวทุกคนปรบมือให้พี่พึ่งหน่อย โรตีอ่ะเดี๋ยวพี่ดูหนูว่าเขาอยากจะกินโรตีของเราไหม นะโรตีเอาทำท่าโรตีสิคะโรตี ทำโรตีให้กลมๆใหญ่ๆโรตี
โรตีนะคะท่า โรตี แผ่นใหญ่ๆ ใส่ไข่อันนี้ใส่นม โรตี แผ่นใหญ่กลมใส่ไข่นมอันนี้ใส่ไข่ ดูซิว่าโรตีดอนมะสังจะแผ่นใหญ่
อ้าวพี่พึ่ง เดี๋ยวพี่พึ่ง เดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะงานนี้เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ
พี่อิ๋วสู้ไหมคะ
สู้ค่ะ
พี่พึ่งสู้ไหมคะ ไม่สู้ อ้าวพร้อมกัน3 4
โรตีแผ่นใหญ่ๆนี่ใส่ไข่และนี่ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆและนี่ใส่นมอันนี้ใส่ไข่โรตีแผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่
โรตี
แผ่นใหญ่ๆอันนี้ใส่ไข่อันนี้ใส่นมโรตีแผ่นกลมๆอันนี้ใส่นมอันนี้ใส่ไข่
ใส่ไข่ใส่นมใส่ไข่ใส่นมใส่ไข่ใส่นมใส่นมใส่ไข่ใส่นมใส่ไข่
น้อง น้อง ขออธิบายนิดนึงว่าน้องก๊อปปี้เขาไม่มีไส้นะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวขอเสียง
อ๋อเรากำลังวิเคราะห์อยู่ว่าน้องเขาจะเลือกอันไหนอะค่ะ
อ๋อพี่คะหนูเป็นไส้เดือนค่ะ
ไส้เดือนนะคะ
<laughs> โอเคนะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วย